ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกับปลอกคอแมวนะคะ อันนี้ที่เขาเรียกกันว่าปลอกคอชิบะนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย
เราจะเราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่นะคะ นี่นะ โซ่ก็คือเราจะขึ้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วเราก็ทำเป็นวงกลมนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ แล้วก็พันค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แล้วลงลงไปในวงกลมนะคะ แล้วถอดออกทีละสองห่วงนะคะ แบบนี้ ครั้งที่สองนะคะ ทำเหมือนเดิม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วลง จบด้วยพันหัวเข็มนะคะ ครั้งสุดท้าย ครั้งที่สามนะคะ ถอดออกทีละสองห่วงนะคะ ตามด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มครั้งที่หนึ่งต่อนะคะ อันนี้ครั้งที่หนึ่งนะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ครั้งที่สอง แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ครั้งที่สาม แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ดึงขึ้นนะคะ ดึงขึ้นถอดออกทีละสองห่วง อันนี้จบรอบแล้วนะคะ
แถวใหม่นะคะ ขึ้นด้วยโซ่นะคะ สอง สาม และสี่นะคะ พลิกด้านนะคะ พลิกด้าน พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาลงในห่วงที่เราตรงโซ่สี่ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ เนี่ยเราก็ลงตรงโซ่สี่เนี่ยเป็นหลักแรกทำสามครั้งนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง สามหลักเหมือนเดิม แล้วก็ทำโซ่หนึ่ง แล้วก็ข้ามนะ ข้ามสามหลักนะคะ แล้วเราก็มาลงในโซ่หนึ่งที่เป็นตรงกลางนะคะ ตรงเนี้ยทุกทุกทุกแถวเราจะทำซ้ำแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางเราจะทำเป็นพันหัวเข็มหนึ่งครั้งสามหลักลงในช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งในช่องเดิมนะคะ นี่นะคะ ก็คือจะกลายเป็นแบบในในตรงกลางเนี้ยเราจะทำเหมือนกันทุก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 แถวเลยนะ ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะคะ เราจะทำเหมือนกันนะ ตรงนี้จะทำเหมือนกันทุกแถว จากนั้นเราก็ข้ามสามหลักนะคะ แล้วก็ไปลงหลักสุดท้ายตรงริมนั่นเลยนะ ก็ขึ้นทับพันลูกเข็มหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ตรงนี้เราก็จะเพิ่มโซ่หนึ่งทุกแถวเหมือนกันนะคะ ทุกแถวเราจะเพิ่มโซ่หนึ่งแล้วก็พันลูกเข็มหนึ่งครั้งทุกแถวเหมือนกัน
นี่นะคะ ก็คือการจบแถวก็จะเป็นลักษณะนี้ อย่างที่ย้ำว่าจะเป็นแบบนี้ทุกแถวนะคะ เขาก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะ เราก็มาเริ่มด้วยโซ่นะคะ สอง สาม และสี่นะคะ เราก็เพิ่มด้วยโซ่สี่ แล้วเราก็ พลิกด้านกลับ แล้วเราก็มาลงตรงโซ่หนึ่งที่เราทิ้งไว้หลักที่แล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะทำแบบนี้ทุกแถวเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เราก็จะทำแบบนี้ทุกแถวเหมือนกัน ก็คือทำพันหัวเข็มหนึ่งครั้งสามหลักในห่วงเดียวกัน อย่างนี้นะคะ เราก็ลงแบบนี้เลยนะคะ ในช่อง แบบนี้ที่ทำก็เราจะเพิ่มไปลักษณะเนี้ยทุกครั้งทุกครั้งเลยนะคะ ทุกแถวทุกแถวแบบนี้เลย นี่นะคะ ในช่องว่างจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็โซ่หนึ่ง อันนี้ตรงกลาง ตรงกลางก็เหมือนกันนะคะ ตรงกลางเราก็จะทำเป็น พันหัวเข็มหนึ่งครั้งสามหลัก หนึ่ง หนึ่งรอบแล้วนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ทำรอบที่สองก็คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้งสามหลักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในหลักเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงกลางเราจะมีทั้งหมดเป็น พันหัวเข็มหกครั้งนะคะ โดยมีกึ่งกลางเป็นโซ่หนึ่งอย่างนี้นะคะ นี่ แบบนี้เลยนะ ก็ทำซ้ำๆไปแบบนี้พลิกไปพลิกมานะคะ แล้วเราก็จะไปอ่าเนี่ยนะคะ พอเราลงตรงนี้ครบหกหลักแล้ว เราก็โซ่หนึ่งแล้วก็ลงในช่องว่าง ช่องว่างที่เราทำโซ่หนึ่งไว้เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ ข้ามโซ่อ่าข้ามมาสามหลัก แล้วเราก็ลงตรงช่องว่าง นะคะ แบบนี้เลย ก็พันหัวเข็มครั้งที่สองนะคะ แล้วก็ครั้งที่สามแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่หนึ่ง แล้วเราก็ไปลงตรง ข้างๆที่บอกนะคะ ว่าตรงนี้เราจะทำเหมือนกันเลยทุกแถวนะคะ ตอนจบเราจะลงด้วย พันหัวเข็ม สามหลักในในหลักสุดท้าย แล้วก็ทำโซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็ม นี่นะคะ เนี่ยตรงนี้เราจะทำเหมือนกันเลยนะคะ ทุกแถว ก็ทำซ้ำๆไปอย่างนี้นะคะ พลิกไปพลิกมาแบบนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็ขึ้นด้วยโซ่สี่นะคะ หลักแรกเราก็จะขึ้นด้วยโซ่สี่ พอโซ่สี่เสร็จแล้วก็พลิกด้าน ก็ทำซ้ำทำซ้ำเหมือนที่เมย์อธิบายไปก่อนหน้านี้เลยนะคะ อยากได้แผ่นใหญ่แค่ไหนนะคะ กว้างยาวใหญ่แค่ไหนก็ถักตามขนาดที่เราต้องการไปได้เลยนะคะ แต่ของเมย์จะใช้อยู่ที่ประมาณเจ็ดแถวนะคะ ก็เนี้ยนะคะ เราก็จะขึ้นต้นแล้วจบแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราทำแบบนี้ไปนะคะ ตามช่องว่างนี้ให้ได้ครบเจ็ดแถวแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ แล้วเรามาเจอกันอีกทีนึงนะคะ นี่ถักไปถักกลับวนไปวนมาแบบนี้เลย นี่นะคะของเมย์ก็ได้พอแล้วนะคะ เจ็ดแถวก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราจะมาทำ ขั้นต่อไปกันนะคะ เราก็จะเริ่มด้วยลอดห่วงนะคะ สามครั้งตรงมุมนะคะ มุมบน หรือการทำ single crochet นะคะ เอส ซี นะ นี่นะคะ เราก็ทำแบบนี้นะ เราก็ลอดห่วงไปแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการเก็บขอบของเขาให้สวยงามนะคะ ก็ตามความถนัดนะคะ ทีนี้ของเมย์ก็จะใช้ตรงนี้นะคะ ก็คือสามหลักแบบนี้นะคะ ในห่วง ครั้งละสามหลักในห่วงนะคะ เป็นการเก็บ เก็บขอบนะคะ ก็ทำให้ครบเลยนะคะ ทำเก็บเก็บขอบไป ให้เขาเนียนๆนะคะ นี่
ทำแบบนี้ให้เขาเนียนๆทำมาให้
นะคะเก็บขอบเขา
เสมอเลยข้างๆมาให้ครบรอบนะคะ ก็นั่นนะคะก็ค่อยๆเก็บขอบเขามาจนถึงมุมนู้นนะคะ เนี่ยพอเก็บขอบแล้วเราจะได้ประมาณนี้นะคะนี่นะ แล้วก็ค่อยๆลงเข้าไปแบบนี้นะคะนี่นะคะ ก็ตรงไหนตรงไหนที่ไม่ใช่เป็นช่องว่างเป็นแบบ ตรงปลายนี้นะคะเราก็ค่อยๆลงเข้าไปแบบนี้นะ ก็ค่อยๆลงไปนะคะนี่นะคะ ก็ลงไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งแบบนี้นี่นะคะ อันนี้ก็ตรงด้านล่างนะคะนี่เห็นไหมก็เก็บขอบสวยๆแบบนี้ ไปจนถึงถักครบแล้วนะคะเราก็ขึ้นโซ่นะคะสอง สาม สี่ ห้าเพื่อจะทำหูนะคะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอย่างนี้นะคะ ยี่สิบสองแล้วนะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า นะคะ อันนี้ได้สามห้านะ
ขึ้นที่โซ่สามนะหนึ่ง สอง และสามนะคะพันหัวเข็มลงมาหนึ่งครั้งนะนี่นะเราจะต้อง มา ตรงกลางนี้นะคะแล้วก็ถอดออกครั้งที่หนึ่งนะ ทีนี้ ทำมาขึ้นนะคะหนึ่ง สอง สามพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ลง ลงหลักเดิมนะคะลงหลักเดิม แล้วก็ถอดออกทีละ สองห่วงนะคะนี่ครั้งที่สอง ทำโซ่นะคะหนึ่ง สอง และสามแล้วลงมาหลักเดิมนะคะ อันนี้เราจะทำเป็นกลีบดอกไม้นะคะ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม ก็คือขึ้นโซ่สามแล้วพันลูกเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็โซ่สามทำแบบนี้ลงหลักเดิมทั้งหมดห้าครั้งนะคะ ทำแบบนี้ห้าครั้งนะนี่นะคะ ก็คือขึ้นโซ่สาม หมุนไปรอบๆนะคะหมุนไปรอบๆแล้วก็พันลูกเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สองและสาม แล้วก็ลงหลักเดิมแบบนี้นะคะ นี่นะเราก็จะได้ครั้งที่สามแล้วกลีบที่สามขึ้นโซ่สามเหมือนเดิม พันลูกเข็มแล้วลงไปลงหลักเดิมเลยนะคะลงใน ช่องว่างเดิม ทั้งห้าครั้งเลยนะนี่ ตรงกลางๆที่เราทำ โซ่ ทำโซ่สามทำโซ่สามไว้นะคะนี่นะคะ เราก็ทำแบบนี้เลยครั้งที่ห้านะคะ ครั้งที่ห้า แล้วก็ลงโซ่สามแล้วลงหลักเดิม อันนี้เราก็จบ นะคะจบได้กุหลาบอ่าได้ดอกไม้น่ารักน่ารักตรงปลายหนึ่งดอกนะคะเมื่อเราได้ดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็จะถักถักกลับนะคะถักโซ่หนึ่ง
ตรงนี้นะคะ ลง ลง เอ่อ ตรงด้านข้างเขาก่อนนะคะ หนึ่งนะคะ เราก็ให้เขา อ่า เป็นหลักแรกนะคะ จากนั้นถักโซ่สอง สามนะคะ แล้วมานับดูนะคะ นี่ เว้น เว้นสอง สองหลักแล้วลงหลักที่สามนะคะ X ลงไป หนึ่งนะ หรือลอดห่วงลงไปอย่างนี้นะคะ ก็ถักโซ่สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง และสาม แบบนี้นะคะ เราก็ข้ามไปสองหลักนะคะ แล้วก็ลงหลักที่สาม อย่างนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ก็คือน่ารักน่ารักแบบนี้ หนึ่ง สอง และสาม เราก็ถักกลับมานะคะ ถักกลับมาแบบนี้เลย นี่นะคะ ทำแบบนี้ทั้ง ทั้งแถบเลยนะคะ ก็คือขึ้นโซ่สาม แล้วก็สคิปสอง แล้วก็ X ลงไปนะคะ ในหลักที่สามนะคะ เนี่ย ทำย้อนกลับไปให้ด้านอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ทำวนกลับไป เนี่ยนะคะ วนกลับมาให้ถึงด้านนี้นะ ถึงแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ
นี่นะคะ เราก็วนกลับมาแล้วนะคะ เราวนกลับมาถึงตรงนี้นะ ตรงมุมนี้นะคะ เราก็ ขึ้นที่โซ่หนึ่งนะคะ โซ่สอง แล้วเราก็มาลงตรงกลาง เราก็เก็บ เก็บ เก็บขอบนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ เก็บขอบวนมา รอบที่ รอบแรก รอบนี้นะคะ ก็คือตรง ตรง ตรงกลางนี้นะคะ ค่อยๆเก็บเข้าไปให้ครบอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ให้ครบกลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่นะ เราก็ค่อยๆเก็บเข้าไปนะคะ ทีละหนึ่ง ทีละหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ เก็บขอบเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ
นี่นะคะ เก็บขอบให้ไปชนอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ที่มุมอีกมุมหนึ่งนะ เขาก็ค่อยๆเก็บ เก็บซ้ำไปนะคะ ขอบเขาให้เขาขอบเขาสวยงามนะคะ เราก็ค่อยๆเก็บเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ ก็ใกล้จะถึงอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ความสวยงามก็เริ่มแล้ว เราก็เก็บมาให้ถึงด้านนี้เลยนะคะ ถึงด้านนี้แล้วเรามาเจอกันนะ เนี่ยมาถึงด้านนี้แล้วนะคะชนมาถึงตรงนี้เราก็ขึ้นโซ่เหมือนเดิมนะคะ
เมื่อเราเก็บ
เหมือนที่เราทำด้านโน้นนะคะ ทำไปให้ทำเหมือนด้านนี้เลยนะคะ ลักษณะเดียวกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นช่วงท้ายของเราแล้วนะคะ นี่เราก็ปิดรอบด้วยตรงนี้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้เส้นไหมใจรักด้วยนะคะ ก็ขอจบคลิปปลอกคอชิบะแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ นี่นะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ น่ารักน่ารักเนาะ